นะคะ ถ้าอยากที่จะสอบ IELTS Speaking ผ่าน เมย์ได้รวบรวมนะคะ สิบ คำศัพท์และวลีเด็ดๆนะ ที่จะช่วยทำให้เวลาไปสอบ IELTS Speaking เนี่ย ฟังดูเป็นธรรมชาติไม่ใช่ว่าไปท่องจำที่ไหนมานะคะ สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะจากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts online แห่งเดียวที่การันตีผล เจ็ดจุดศูนย์ หรือคืนค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้นะ เมย์จะมาพูดถึงนะคะ การทำ IELTS speaking ให้พูดแบบธรรมชาตินะ เพราะว่าหลายคนคิดว่าเวลาสอบ IELTS speaking แบบ academic จะต้องแบบ โอ้โห พูดแบบ เอ่อ เป็นครู professor เป็น เอ่อ ครูมหาลัยที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาที่เราไปสมัคร เอ่อ ต่าง ที่ต่างๆที่ใช้ใบคะแนน IELTS เนี่ย เราไม่ได้สมัครเป็นครูมหาลัยใช่ไหม แต่เราสมัครเป็นนักเรียนมหาลัย ดังนั้นไม่มีใครค่ะ เขาคาดหวังว่าจะให้ตัวเองเนี่ยนะ พูดเหมือนกับ เอ่อ ครูที่นั่น ครู professor ที่นั่นนะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่สอบ IELTS speaking เนี่ย เมย์แนะนำเลยนะคะว่าให้พูดเป็นธรรมชาติให้มากที่สุด หมายความว่าพูดแบบชิลๆ พูดแบบ casual ได้เลย พูดเหมือนกับว่าคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ไม่ใช่ครูที่ไหน ไม่ใช่การสัมภาษณ์งานนะคะ ดังนั้นมาดูนะ สิบ คำหรือวลีเด็ดที่เอาไปใช้ใน IELTS speaking ได้นะคะ อย่างแรก to be honest to be honest ก็คือพูดตรงๆนะนะคะ เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบตรงไปตรงมานะคะ ตัวอย่าง to be honest I'm not really a fan of horror movies ก็คือมาพูดกันตามตรงนะ ฉันเนี่ยไม่ได้เป็นแบบ อื้อหือ เป็นแฟนพันธุ์แท้เลยกับหนังผีนะคะ ข้อสอง huh, off the top of my head ก็คือเหมือนกับ เอ่อ จากที่นึกออกตอนนี้นะ นะคะ ตัวอย่าง off the top of my head I would say Tokyo is one of the best cities I visit ก็คือเนี่ย ถ้าเกิดนึกถึงตอนนี้นะ คือไม่ได้ใช้เวลานึกนานๆอะ ฉันว่าโตเกียวเนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่ดีที่สุดเลยที่ฉันเคยไปเที่ยวมา เห็นไหม คำพวกเนี้ย วลีพวกเนี้ยนี่คือเป็นสิ่งที่เจ้าของภาษาเขาใช้กันในชีวิตประจำวัน ไปดูซีรีส์ได้เลยนะคะ เขาใช้คำแบบนี้ เขาใช้วลีแบบนี้ และเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยให้คุณทำคะแนน IELTS Speaking ที่คุณต้องการได้ง่ายๆเลยนะคะ ข้อสาม That's a tough question but I say ก็คือเป็นคำถามที่ยากนะ แต่ฉันคิดว่านะคะ I I ไอ้นี่แล้วก็ D เนี่ยก็คือ I would say แทนที่จะแบบนั่งเงียบ เวลาเขาถามคำถามอะไรมาที่แบบเราไม่รู้อะ แทนที่จะเงียบหรือไม่ก็เออ หรือไม่ก็อืม อย่างเงี้ย ก็พูดอย่างนี้เลยนะคะ ตัวอย่าง That's a tough question but I say coffee is my go-to drink in the morning บอกว่านี่เป็นคำถามที่ยากนะ แต่ฉันว่ากาแฟเนี่ยเป็น go to drink ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่ฉันแบบ แบบอันดับหนึ่งเลยตอนเช้านะคะ go to drink go to อ่ะ มันจะเป็นสแลงว่า ถ้านึกอะไรไม่ออกก็ก็กินอย่างนั้นอะนะคะ เช่นผัดกะเพรา is my go to lunch ก็คือผัดกะเพราเนี่ยเป็นอาหารกลางวันที่แบบนึกอะไรไม่ออกก็ไปกินผัดกะเพรา จะเป็นการใช้ทำนองนั้น ข้อสี่ what I mean is ก็คือเหมือนกับกำลังอธิบายอะเพิ่มเติมว่าที่ฉันพูดถึงคืออะไรนะคะ ตัวอย่าง I prefer living in a small town. What I mean is I enjoy a peaceful environment. เห็นไหมประโยคแรกคือ ฉันชอบที่จะอยู่ในเมืองเล็กๆ แล้วมาขยายเพิ่มเติมคือ คือที่ฉันพูดถึงเนี่ยหมายความว่าฉันชอบ environment ก็คือสิ่งแวดล้อมที่มันสงบสุข ข้อ ห้า I go for ที่จริงเห็นไหม I would go for นะคะ จะพูด I would go for ก็ได้ หรือ I go for แต่สังเกตนะ จะไม่ใช่ I เฉยๆ จะเป็น I ได้ยินไหม I อย่างเงี้ย I go for ถ้าไม่ชินกับการพูดแบบเมย์พูดเต็มๆได้เลย ไม่เสียคะแนนหรอกนะ I would go for นะคะ ฉันขอเลือกอะไรดี ตัวอย่าง If I had to choose between the beach and the mountains, I'd go for the mountains. ถ้าฉันต้องเลือกระหว่างชายหาดทะเลกับภูเขา ฉันเลือกภูเขาดีกว่านะคะ เลือกเอ่อเวลาพูดวลีพวกนี้นะคะ เอาที่ตัวเองคุ้นเคยที่สุด อย่าพยายามคิดว่าจะต้องใช้ทุกอันแล้วจะได้คะแนนสูงไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ย โดยเฉพาะเวลาสอบ IELTS speaking เนี่ย มันมาจากความมั่นใจในการใช้คำหรือวลีนั้นๆ และความมั่นใจเนี่ยมาจากการที่เราใช้คำหรือวลีนั้นๆเนี่ยบ่อยๆ ใช่ไหม ถ้าไหนที่เราไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ย จะเอามาใช้ในการสอบทำไม มันไม่ใช่เวลาเนาะ เอาคำหรือวลีที่เราที่เมย์ให้ดูใน สิบ ข้อเนี่ย แล้วรู้สึกว่า อ๋อ อันนี้เคยได้ยินมาก่อนนะคุณเมย์ หรืออันนี้เคย เคย เคยใช้มาก่อน ก็ใช้มันไปนะคะ ข้อ หก อ่ะ speaking of อ่า พูดถึง อันนี้ก็คือเหมือนการเปลี่ยนเรื่องแบบ smooth นะคะ ตัวอย่าง speaking of traveling, I'd love to visit Japan someday. ก็คือเนี่ย ในเมื่อเราพูดถึงการเดินทางกันแล้วเนี่ย ฉันอยากที่จะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นสักวันหนึ่ง ข้อ เจ็ด If I remember correctly คือถ้าฉันจำ ถ้าฉันจำความได้ถูกต้องนะ นะคะ หรือถ้าฉันจำไม่ผิดนะ ตัวอย่าง If I remember correctly, the Eiffel Tower was built in eighteen eighty-nine นะคะ ถ้าฉันจำได้ถูกต้องนะ หรือฉัน ถ้าเกิดฉันจำไม่ผิดนะ เอ่อ ตึก Eiffel Tower เนี่ย มันถูกสร้างในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า สังเกตนะ เวลาเมย์อ่านปีนะคะ จะอ่านเป็น สอง สอง สองตัวเลข eighteen eighty-nine ไม่ใช่ one thousand eight hundred eighty-nine นั่นคือการตัวเลขในการนับของและ แต่ถ้าเป็นปีเนี่ยเขาจะนับเป็นคู่นะคะ ยกเว้นเวลาขึ้น สองพันสี่ อย่างเงี้ย จะไม่เป็น สองพันสี่ ไม่ใช่ก็เป็น สองพันสี่ นะคะ เวลามาถึงเช่นปีเนี้ย สองพันยี่สิบห้า ก็เป็น สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ หรือ สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ ข้อ แปด The way I see it จากมุมมองของฉันนะ นะคะ ฉันว่า อย่างเงี้ย ตัวอย่าง The way I see it, online learning is more convenient than traditional classes. จากมุมมองของฉันนะ การเรียนรู้ออนไลน์เนี่ย มัน convenient แปลว่ามันสะดวกสบายกว่าห้องเรียนแบบ traditional ดั้งเดิม ข้อ เก้า Not only that but also ไม่ใช่แค่นั้นนะ แต่ยังจุดๆๆนะคะ ก็คืออยากเสริมอะไรมาเพิ่มขึ้น ตัวอย่าง Not only is exercise good for your health, but it also helps reduce stress. ไม่ใช่แค่ exercise เนี่ยมันดีสำหรับสุขภาพนะ แต่มันก็ช่วยทำไม reduce แปลว่าลด ลดความเครียด และสุดท้าย at the end of the day สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือไม่ใช่ว่าแปลตามตัวก็คือในวันในตอนสุดท้ายของวันไม่ใช่นะคะ เวลาที่จะใช้ at the end of the day ก็คือพูดถึงการสรุปนะคะ สรุปใจความสิ่งที่พูดมา summarize ถ้าเกิดเป็นการเขียนก็จะเป็น to summarize นะคะ แต่ว่าเวลาพูดเราจะไม่ใช้คำว่า summarize เราจะใช้คำว่า at the end of the day เมย์ถึงบอกไงว่ามันจะมีภาษาพูดกับภาษาเขียนนะคะ ดังนั้นเวลาที่ทำการที่จะช่วยเลือกแพ็กเกจ ielts at home เนี่ยของนักเรียนเมย์เนี่ย เมย์จะให้เขียนมาก่อนนะคะ เพราะเมย์จะได้รู้เลยว่าคุณรู้ความแตกต่างตรงนี้ไหม นักเรียนส่วนใหญ่จะไม่รู้ นักเรียนส่วนใหญ่จะเอาภาษาพูดมาเขียน พอเห็นแบบนี้รู้เลยว่าจะต้องปรับพื้นฐานการเขียนกันใหม่ เพราะว่าคำศัพท์และแนวทางในการเขียนประโยคเนี่ย ในการใช้ประโยคเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะคะ ระหว่างพูดกับเขียน มาตัวอย่างนะ At the end of the day, happiness matters more than money. ก็คือโดยสรุปแล้วอะจริงๆแล้วอะนะสุดท้ายแล้วอะความสุขมัน matters more ก็คือมีความสำคัญมากกว่าเงินทอง เห็นไหมคะ สิบ คำศัพท์และวลีที่เมย์เอามาให้ในคลิปเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ native speaker ทุกคนใช้หมด และใช้ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นเราเลือกที่จะใช้อันไหนที่เราถนัดนะ แล้วเอาไปใช้ในการสอบ IELTS speaking และเมย์ขอบอกอีกครั้งนะว่า IELTS speaking เนี่ยสอบเวลาสอบเนี่ยพูดแบบธรรมชาติเลย พูดเหมือนกับคุยกับเพื่อนคนหนึ่งอะให้มองแค่นี้ อย่าคิดว่าเขาเป็น examiner เขาเป็นครู เขาเป็นคนที่จะตัดสินชีวิตเราไม่ใช่ค่ะ หน้าที่เขาคือกดเทปเพื่อเพื่อบันทึกสิ่งที่เราพูดแล้วเอาเนี่ยส่งไปให้ teacher กลุ่มหนึ่งตรวจนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็คุยแบบเพื่อนได้เลย เป็นการเป็นการพูดแบบสนทนาแบบทั่วไปแบบ casual แบบธรรมชาติที่เขาใช้กันจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อเมย์แนะนำว่าถ้าเกิดต้องการที่จะฝึกตรงเนี้ยเมย์มีคลาสฟรี iELTS Speaking นะคะ แนะนำที่จะเข้าติวในส่วนตรงนี้กับเมย์เพื่อที่จะเจาะตรงนี้ได้ลึกมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ทบทวนคลิปนี้อีกครั้ง แล้วไปเจอกันในคลิปต่อไปหรือในคอร์ส iELTS at Home กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ